วันนี้เป็นวันจันทร์เนาะ พาเด็กนักเรียนไปส่งแล้วก็จะกลับเนาะ จะพาพี่น้องไปเลาะอ้อมบ้านอีกตามเคยตามเดิมเนาะ ไปกินบรรยากาศเช้าๆ หลังฝนตกตอนตี 2 ครึ่งนี่แหละพี่น้อง ประมาณตี 2 กว่า เพราะว่าตอนยายข้าวหอมนอนก็ประมาณเกือบตี 2 แล้วเนาะ เมื่อคืนนี้นะคะ ทีนี้ก็สิเลาะไปหากินกาแฟส่วนตัวพี่น้อง โอ้ นั่นรถไอติมเนาะ นั่นน่ะ รถไอติมบ้านลาวอยู่หม่องนี้ ก็ย้อนลาวขายอ้อมมาใกล้ๆ ได้เนาะ เพราะว่าบ้านลาวอยู่ใกล้ๆ แล้วทำไมหมาเยอะจังเลย แปลกมากเลย ปกติหมาซอยนี้ไม่เห่านะ มันเห่าผู้ใด มันก็เห่าคักแท้ อันตรายอยู่เด้อ บ้านที่มีอันหมาหลายๆ เนาะ มันไล่เห่ากันล่ะพี่น้อง มันไล่เห่ากัน ไป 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 เดี๋ยวยายจะไปทางนี้แล้ว อันตรายหมาเยอะ ขับรถช้า เพราะว่ามือหนึ่งจับโทรศัพท์เนาะ เวลาหมาหลายๆ อันตราย มันจะมีหลายข้าวหลายอย่าง ขายกับข้าวหลายอย่าง ก็บ่อยากหยังเด้ สงสัยสิกินกาแฟหลายมั้ง ก็เลยบ่อยาก บ่ค่อยอยากกินข้าว ก็คือจะอยู่ด้วยกาแฟแหละ ชีวิตเราแต่ละวันละวันเนาะ กับการกินกาแฟกว่า ดอกไม้บูชาพระ ดอกอันนี้งามๆ เด้ออยู่บ้าน โอ้ย <laughs> เลาะบ้าน ว่าให้มีวิวเป็นแสนเป็นล้านเด้อ สิเอาให้ได้รับเงินจากพี่ยู ไอ้นั่นแหน่ สมพรแหน่ หนาแน่นมือแหน่จั่งซี้ สิเอาอันหลวงปู่ทันใจนั่นล่ะ ถ้ามีวิวเป็นหลักแสนหลักล้านพู้นละพี่น้องนะคะ มีคนมารับชมเฮาเป็นแสนเป็นล้าน ให้ได้รับเงินพอสมเหมาะสมควร สิหาจัดเอาดอกไม้ดอกไหลมาฝากปู่ เพิ่นมักดอกมะลิ ก็สิเอาอันมะลิมาห้อย ซื้อเข็มอันก้นทองมานั่งห้อยมะลิไปถวายเพิ่น แล้วก็สั่งเป็นกิโลมาเนาะ นั่งร้อยถวายเลย 50 พวง แต่ว่าให้ได้จับเงินแสน รายได้เป็นหมื่น เป็นวิวเป็นแสนเป็นล้านนั่นละ แบบว่าปังๆ นั่นละ จั่งสิได้เอาไปให้เพิ่นเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็พอประทังไปซื่อๆ เนาะ มันเป็นคลิปของการใช้ชีวิตแบบริมรั้วของเฮานั่นแหละพี่น้องนะคะ ริมรั้วโรงพยาบาลนั่นแหละ ที่เราจะวนๆ มาเนาะ อาหารนะคะ พ่อค้าแม่ขายนะคะ ก็จะเป็นร้านค้าเนาะ ร้านค้า โอ้ย อยู่แดงๆ อยู่ <laughs> น้อยๆ แดงๆ อยู่ ว่าจะไปซอยไหนดีอะ ไปซอยนี้แหละ ตัวน้อยๆ แดงๆ อยู่ น้อยๆ น้อยๆ แดงๆ อยู่เนาะ นี่เป็นร้านอาหารที่มาสั่งข้าวผัดกุ้งเมื่อวานนี้ มันผัดแซ่บ มันผัดกะเพรา ผัดกะเพราอ้อมรั้วเลยนี่ มีต้นบักหุ่งเนาะ ข้างรั้ว คุณตาปลูกต้นบักหุ่ง ก็เลยมาซื้อข้าวผัดกุ้งเมื่อวานนี้ 60 บาท กินสองยายหลานแหละ 60 บาท โอ้ น้องหอมกินแล้วว่าเคิ่งกล่อง มันแซ่บหลายเนาะ ก็บ้านร้างหลังนี้ก็แต่ใดล่ะ จักว่าเป็นแนวใด ก็เป็นอยู่สภาพนี้แต่ใดเนาะ เดี๋ยวหาทางลงไปถนนสายนี้ เพราะว่าน้องหอมจะพาไปเบิ่ง หาน้ำ ไปซื้อน้ำไอ้นั่นน่ะ น้ำปั่นเลยพี่น้อง บ้านร้างบ่มีคนอยู่ แต่เสียดายเนาะ เบิ่งนี่ บ้าน บ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นเด้นี่ หลายปีหลายนั่นแล้ว แต่บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเลยเด้ ก็อยู่สภาพนี้ล่ะ แต่โดนล่ะ ลูกชายลาวว่า ตอนแรกลาวก็บอกว่าลาวจะหาบ้านเช่าเนาะ บ้านตรงข้ามกัน แต่ว่ามันแพง สองล็อกมันก็ 6,000 เนาะ บ่ไหวแล้ว ลาวสิเปิดโต๊ะสนุก อันนี้มีแต่บ้านร้างเลยพี่น้อง เบิ่ง บ้านแบบบ่มีผู้อยู่แหม ปิดไว้ซื่อๆ แหม แต่เสียดายเนาะ เบิ่งแหน่ นี่ อันนี้ป้ายบ้านที่หนึ่งบ่มีชื่อ อันนี้ก็เป็นรถร้าง โอ้ย 7641 โอ้ย เบิ่ง บ้านร้างคือหลายแท้ ซอยนี้เนาะ เบิ่งแหน่ บรรยากาศแบบ ไม่ค่อยมีคนอยู่น่ะนะ บ้านอยู่ก็จะเป็นห่างๆ ออกไป อยู่ไผอยู่มันเนาะ เป็นบ้านตึกต่ำ บ่ได้สนใจกัน ต่างคนต่างอยู่ไป นี่ก็จะเป็นอันสะดวกซื้อเนาะ อันนี้ก็ไก่ทอด นี่ก็แซ่บของลาวอยู่ มาซื้อซอยลาวอยู่มื้อหนึ่งเนาะ เด็กน้อยผู้ชายผู้บ่าว วัยรุ่น คือเราชอบ ข้ามถนนไปตรงนี้แหละ เพราะว่าจะมีร้านขายน้ำปั่น ปั่นเนาะ เพราะว่าเรา เอามือหนึ่งจับกล้องเนาะ เพิ่นขายไก่ย่างตัวพี่น้องเลย น่าจะมีซอยนี้แหละเลี้ยวลงไปเนาะ ก็จะเป็น ซอยเลี้ยวลงไปนี่ก็ จะมีร้านอันขายอัน ชานมชาหยังที่เราคิดว่าเราจะไปซื้อดอกไม้เพิ่นงามค่ะพี่น้องเบิ่ง นี่เนาะ จัดบ้านได้สวยมากเลย ต้นไม้ดอกไม้เต็มเลยเนาะ นี่ก็ต้นดอกแคแต่ว่ามันเดออกมาถนน ตรงนี้ก็เลี้ยวไปก็จะเป็นโรงเรียนมูลนิธินิสิตวิทยาเนาะโรงเรียนมูลนิธิเนาะ มันจะเป็นอยู่ข้างหลังธกส จะเป็นโรงเรียนมูลนิธิพี่น้อง ก็จะมีเด็กน้อยหลายเติบอยู่เด้ มันจะเป็นโรงเรียนมูลนิธินี่เป็นหมู่เก่าขยับไปข้างหน้าฝากไปอีกซอยหนึ่ง ถัดไปก็เป็นหมู่10บ้านยายหอมอยู่หมู่10พี่น้องอันนี้เป็นหมู่เก่านะคะ อันนี้ก็คือมาส่งหลานเนาะก็แวะถ่ายคลิปมาละแวะถ่ายคลิป หมู่เก่าหมู่10เนาะ เมื่อก่อนเนี่ยปีที่แล้วนะเขาเจ้าเอากระต่ายมาเฮ็ดอยู่นี่แหละเนาะข้าวหอมนั่งกระต่ายเนาะ ปีนี้บ่ได้นั่ง ยายอันอยากถ่ายคลิป อันนี้จะเป็นอันต้มแซ่บต้มเครื่องในวัว ต้มเครื่องในอร่อยนะเนี่ย40 บาท ก็น่ากินของเราอยู่เด้อต้มเครื่องใน จริงๆก็อยากกินอยู่นะ ซื้อต้มเครื่องในไป ไปถามแล้วกันมาไม่เปื่อย จะสิกินหยังกับข้าวเนาะ ไม่ใช่กินลาบงัวป่ะพี่น้องเอาขี่รถไปซื้อลาบงัวดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปซื้อลาบงัว เดี๋ยวไปเป็นคลิปยาวจักหน่อยเดี๋ยวขยับไปข้างหน้าไปเจอร้านเลย นั่นยายนั่นน่ะไปเมื่อกี้นี่คนเมื่อกี้นี่ไปส่งหลานสวนกับเรากลับมาแล้ว โรงเรียนเดียวก็น้องหอม ว่าจะไปเบิ่งน้ำปั่นเดี๋ยวจังจะว่าไปซื้อไอ้ลาบ คนเต็มถนนเนาะเขาเจ้าก็จะเลาะเลาะเลาะอยู่บ่เนาะคนขายน้ำปั่นเท่านี้ มีไหมหรือว่าไปวัด ไปวัดหรือเปล่าเนาะยาย หรือว่ากลับมาแล้วน่าจะกลับมาแล้วด้วยเนาะ อยู่อยู่ อยู่อยู่ค่ะอยู่อยู่ ฝนตกรอบดึก โอ้ย บรรยากาศ นอนแซ่บเลย ลุกมาเก็บของ นอนตี 1 เคิ่งเบิ่งหนังผี ป๊าด คราวหนึ่งฝนเทจากๆ ลงมา ก็สิมากินนั่นน้ำโอเลี้ยงโอเลี้ยงไปสลา คึดฮอดก็มาเล่นนำ ไปส่งหลาน วันจันทร์บ่แวะดอก เงินสิเบิด <laughs> เออ ของขายหลายมันยั่วยวนใจเด้อ สิบอกให้ คันแวะเข้าไปนั่น ของถูกน่ะมาหลายอยู่ แต่ว่าเงินน่ะ ควักไปหลายๆ อย่างมันก็เบิดไปนำคือกัน ไม่ บ่ต้องห่วง เว้าเรื่อง นี่เราสิขายน้ำปั่นจ้ะพี่น้อง
300 อันเหลืออยู่จักบาท